สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องว่ามาวัดได้อิหยังคือเก่า มื้อนี้ยายปูสิเว้าเรื่องทั่วไป คือเรื่องเกี่ยวกับว่าศีลห้ากับมรรคแปด มื้อนี้สิยังบ่เว้าเรื่องเกี่ยวกับทำวัตรเย็น สิ่งที่ได้จากศีลห้ากับมรรคแปดคือ หนึ่ง ศีลห้า การที่ว่าเราระวังคำพูดคำจา เดี๋ยวนี้มีหลายคนบ่ระวังคำพูดคำจา เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราอยากใส่ร้ายกันจักหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเรายึดว่าบ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน แต่ว่าเอามรรคแปดมาคุมสติ เราสิดีขึ้น ยายปูได้ความคิดดีๆ ดีๆ จากที่ว่าทำยูทูบเนาะ ทำยูทูบเนี่ยเขาเจ้าสิเปิดเผยอาชีพ เปิดเผยหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอิสระจากความคิดเราหมด ความคิดที่อิสระของเรานี่เขาเอิ้นว่ามาจากปัจจัตตัง ความคิดที่ปัจจัตตัง เพดานของความคิดนี่ เราต้องมีสตินำเด้ เอาสติควบคุม แบบว่าเราบ่ต้องคิดว่าแต่เราถูกอย่างเดียวนี่ มันก็บ่ไหว การมองคนนี่เราต้องมองรอบด้าน สมมุติว่าเรามีไผจากคนใดคนหนึ่งจั่งซี้ มาเว้าในทางที่บ่ดีเนาะ เราก็สามารถคิดได้ว่า เราอย่าฟ้าวไปเชื่อเขาก่อน เราเว้าในลักษณะว่า เออ คนนี้ที่เว้าบ่ดี ใส่ร้ายคน เขาเคยเฮ็ดหยังให้แหน่ แล้วคนที่เขาใส่ร้ายเขาทำหยังแหน่ แปลว่าทุกคนต้องทำงานเป็นรูปธรรมเบิดทุกคนเด้ หั้นเขาทำงานบ่เป็นรูปธรรม เราบ่ควรเชื่อเด้ ถึงสิเรียนสูงปานใดอิหยังคืออย่า เพราะว่าห่าลางคนสมัยนี้ ตั้งแต่ต่อมาแล้ว โดยมากคนเชื่อลมปากคน คนเชื่อลมปาก แต่บ่คิดว่า แต่บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังมาก่อน แต่ว่าขอให้เขาเว้า ยกโตว่าเขาดี เราก็เชื่อเขาแล้ว แต่ว่าทั้งที่เราบ่เคยเห็นผลงานเขาเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ว่า สมมุติว่าอีกคนหนึ่งทำงานตลอดเนี่ย ทำงานตลอด ตลอด 5 มื้อ เขาทำงาน 7 มื้อ สองมื้อหนึ่งเขาให้หยุด ห้ามื้อเขาให้ทำงาน บัดทีนี้ พอดี อีกคนหนึ่งบ่ได้ทำงานหยังเลย นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเขา ถ้าติ เราต้องมาใช้สติว่าเด้ เราสิควรเชื่อไผ เราสิควรเชื่อไผ สมมุติว่าคนนี้บอกว่า นาย ก นาย ก นี่ทำงานอาทิตย์หนึ่ง 7 มื้อแม่นบ่ เขาหยุดแค่ 5 มื้อ เขาก็ทำงาน การทำงานของเขาคือการลุล่วงไปด้วยดี ลุล่วงไปด้วยดี หมายความว่าจั่งใดฮู้บ่ หนึ่ง เขารักษาศีลห้า เพราะว่า การรักษาศีลห้านี่บ่ต้องเว้าก็ได้ แต่เราเบิ่งกันเป็นปกติ คือหนึ่ง เขาบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาบ่ได้ลักเล็กขโมยน้อย เขาบ่ได้พูดเท็จ เขาบ่ได้ประพฤติผิด เขาบ่ได้กินเหล้า อิหยังจั่งซี้นะ และอีกคนหนึ่งนั่งเบิ่งเขา มีอาชีพคือนั่งเบิ่งคนแล้วก็ติ เราสิเชื่อไผ เราต้องคิดเดะ บ่แม่นว่า เออ บักอันนั้นเว้าว่าบักอันนั้นบ่ดี อีนี่เว้าว่าอีนี่บ่ดี ไปเชื่อคนที่เว้ามันบ่แม่นเดะ เราต้องเว้าว่า เอ้า ไอ้คนที่มันว่าเขาน่ะ มันเฮ็ดอิหยังมาแล้ว เราต้องเบิ่งจั่งซี้เดะ การเบิ่งแบบ อยากให้คนเบิ่งแบบการมีสติ เราต้องเบิ่งว่า เอ้า คนที่มันว่าเขาตลอดน่ะ มันเฮ็ดอิหยังมาแล้ว บ่แม่นว่าสิเชื่อแบบงมงายเดะ เขาเอิ้นว่าเชื่อแบบมีสติ เรานั่งเห็นอยู่นี่ เราไปนั่งเห็นว่า เออ คนนี้มันไปทำงานทุกวัน เราเห็นรูปแบบของเขา การทำงานของเขาทุกวัน แต่อีกคนหนึ่งบ่เคยเห็นรูปแบบจักเทื่อ บ่กล้าลง บ่กล้าหยัง เอ้า ถ้าแม่นทำงานเป็นมันก็ต้องกล้าลงอะ เพราะว่ายายปูมาคิดได้ว่า เออ คนที่ว่ากล้าเปิดเผยชีวิตเจ้าของเนี่ย สิบ่สร้างความมัวหมองนะ สิมีตั้งแต่ความคิด สิมีแต่การพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ยายปูมาทำยูทูบ ยายปูจึงฮู้ว่า อ้าว คนเฮามันเก่งหลายหลาย เก่งที่มีผลงานนะ บ่แม่นเก่งคำพูด ยายปูก็เลยคิดได้ว่า เอ้า คนเฮาเป็นหยังคือบ่เชื่อตรงที่ว่าผลงาน อีกคนหนึ่งนี่เขาไปทำงานทุกวัน เขาหนึ่ง การที่ฮู้ว่าเขารักษาศีลห้า คือช่วงที่เขาทำงานเขาบ่ได้ผิด บ่ได้อิหยัง การมองคนศีลห้าเป็นรูปธรรมคือการกระทำ ฆ่าสัตว์จั่งซี้ก็บ่ได้ไปฆ่าอิหยังอิหยัง แต่เราบ่ต้องยึดว่าฆ่าพวกสัตว์พวกหยัง เราเอาคนนำกันนี่ล่ะ การที่ว่าคนนำกันนี่ล่ะ เขาบ่ได้ใส่ร้ายคน เขาก็ทำงานตามปกติ อันนั้นอันนี้ แล้วก็มันมีผลงาน เราก็ควรเชื่อคนที่มีผลงานเด้ บ่แม่นควรเชื่อคนที่ว่าไปวิจารณ์เด้ โดยเดี๋ยวนี้หลายปีมาแล้วที่คนเชื่อคนที่ไปวิจารณ์หลายกว่าคนที่ว่ามีผลงาน มันเป็นเรื่องที่บ่ดีทั้งนั้นเลยเด้ บางครั้งเด้อ ถ้าสมมุติว่าคนมีผลงาน คนมีผลงานนี่เขาสิมีแล้วเขาสิเฮ็ดได้แม่นบ่ แต่คนที่เว้านี่เป็นคนที่ปลุกปั่นนี่ เราต้องมีเชื่อแบบคนอย่างมีสติ ยายปูอยากให้ว่า ยายปูมาวัดนี่ล่ะ ยายปูเลยเห็นแบบว่าการเชื่อคนมีสตินี่ การเชื่อคนมีสติ แล้วก็ตัวเราต้องมีสติในการเบิ่ง นั่นล่ะ คือความสงบ คือความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง เราอย่าไปเชื่อแบบว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย อ้าว เว้าไปเว้าไป แล้วอีกบ้านเมืองเราเป็นอีกแนวหนึ่งเด้ ตามที่เบิ่งอยู่ในยูทูบน่ะ ลงเกือบทุกวันเด้ เด็กน้อยมาสอนผู้ใหญ่ กลับสนับสนุนว่า ป๊าบ เขาคือดีแท้ เขาคือเก่งแท้ อันนั้น ยายปูว่ามันบ่แม่นความจริง เราต้องถามว่าเด็กน้อยคนนี้เคยเฮ็ดหยังแล้วยัง เนี่ย เขาเอิ้นว่าคิดแบบมีสติ คนนี้เคยเฮ็ดหยังแล้วยัง อันนี้คืออยู่ในมรรคแปด ให้เขาคิดแบบมีสติ หลังจากที่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแม่นบ่ เราเป็นคนที่ว่ามีทุกข์จากคนกล่าวหา สมมุติเนาะ เรามีทุกข์จากคนที่คนกล่าวหา แต่คนที่ฟังมันต้องใช้สติ แล้วก็เพดานของการสมาธินำเด้ สมมุติว่ากล่าวหาเขา เราต้องเบิ่งเด้ เคยทำงานหยังมาก่อน คนที่กล่าวหาเขา แล้วคนที่ว่าเขาถูกกล่าวหา เขาเฮ็ดหยังมาก่อน เอ้า เราเห็นจากทีวีเขาไปหั้นไปนี่อยู่ตลอดนี่นะ อีกคนหนึ่ง แล้วก็สนับสนุนเด็กน้อยมาด่าผู้ใหญ่ ทั้งๆ ที่เด็กน้อยเรียนหนังสือบ่จบ อันนี้บ่ถูกเด้ อันนี้คือว่าบ่ได้ว่าไผ อันนี้เว้าถึงว่าได้จากการมาวัด ได้จากการ ได้ เขาเอิ้นว่ามาวัดได้อะไร ยายปูมาวัดได้อะไร ก็เลยอยากเว้าให้ฟังว่า การคิดอย่างมีสติ แล้วก็สมาธิอย่างมีสติ ภายใต้เหตุผลของภาพที่มองเห็น เฮาอย่าไปเชื่อคนง่าย อย่าไปเชื่อคนง่าย แล้วมันสิ เขาบ่เคยเฮ็ดอิหยังให้ประเทศชาติเลย สมมุตินะ แต่เฮาสิไปเชื่อเขา ยายปูเคยไปอบรมนะ อันนี้เว้าเรื่องว่าคนที่น่าควรเชื่อ สมมุติว่ายายปูไปอบรมแม่นบ่ ยกตัวอย่างเนาะ โคกหนองนาโมเดล สมมุตินะ คนคนนี้เขาเรียนจบสูง แต่ว่าเขาเป็นรูปธรรม สามารถให้เราเห็นได้ หนึ่ง เขาสอนเราว่าปลูกพืชยืนต้นสำหรับกินหน่วย เช่นบักม่วงบักหยังก็ว่าไป ปลูกพืชระดับกลางสำหรับกิน พวกบักเขือเทศ พวกบักพริก พวกหยังก็ว่าไป ปลูกพืชคลุมดิน พวกเผือกมัน พวกหยังก็ว่าไป แล้วบัดทีนี้เขาถ่ายรูปบ้านเขา สวนเขา มีต้นไม้ มีอาหารให้อยู่ให้กิน มีแก้วมังกร มีหยัง แสดงว่าอันนั้นล่ะคือความรู้ภายใต้การมีเหตุผลของผลงานที่ได้มา แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่า อ้าว ถือใบประกาศมา เห็นบ่นี่ เราจบปริญญาเอกนะ เราได้เกียรตินิยมนะ แต่ว่าเขามาโชว์เราแค่ใบอะ เราสิเชื่อเขาได้จั่งใด มาโชว์ใบอะ แต่ว่าหั้นต่อไปนี้อยากให้ทุกคนพัฒนาเจ้าของโดยการที่ว่าให้เชื่อคนที่ว่าเห็นรูป เห็นที่เขาได้ สมมุติว่า กระด้านการเกษตรจั่งซี้ มันสิจบหยังมาก็อย่า สามารถต่อต้นบักม่วงได้จักต้น สามารถเฮ็ดบ้านนอกดาวน์ได้บ่ จบสูงก็จริง แต่ว่าหั้นเขาเอาใบประกาศมาเฮ็ดน่ะ แล้วก็ชวนคนไปหั้นไปนี่ อย่าเชื่อ ยายปูมาเว้าข้อนี้ล่ะ เขาเอิ้นว่ามีศีลห้า แล้วก็มรรคแปดคุม มื้อนี้มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ มื้ออื่นยายปูก็สิมาเว้าใหม่ ตอนนี้ยายปูยังบ่ทันอยากเว้าหลาย ต้องไปจัดการโทรศัพท์ก่อน เพราะว่าบางครั้งมันบ่พอใจเฮา มันดับซะซื่อๆ มันก็เลยต้องเว้าแค่นี้ เดี๋ยวไปนี่ต้องไปดูแลมันว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้มันบ่ดับ ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าอย่าเชื่อคนง่ายเด้อ เฮาเบิ่งที่ผลงานเขา เบิ่งที่ผลงานเขา เขามาให้ความรู้เฮา เฮาต้องมองกลับไปว่า เขามีอิหยังมาโชว์เฮาว่าเขาเฮ็ดเป็น คนนี้ อันที่มาเว้านี่ ถามว่าเขาจบสูงบ่ ที่เขาเฮ็ดเป็น จบสูง ด็อกเตอร์คือกัน แต่ว่าเขามีผลงานมาให้เฮาเบิ่ง บ่ว่าผลไม้ บ่ว่าการเลี้ยงปลา บ่ว่าหยัง เฮาควรเชื่อคนนั้น แต่ว่าอันมายืนอยู่ซื่อนี่ จบมาจากนอก จบมาจากนั่นจากนี่ อย่าไปเชื่อ อันนั้นบ่มีผลงาน อย่าไปเชื่อเขา อย่าไปเชื่อพวกนั้นเป็นเด็ดขาด หันเชื่อพวกนั้นซวยตลอดชีวิต มื้อนี้ศีลห้ากับมรรคแปดมีเท่านี้ มื้ออื่นเว้าใหม่ สวัสดีค่ะ